สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wimol ยิ้มย่อง Channel นะคะ วันนี้ลูกๆบ่นอยากจะกินน้ำยาป่าปลากระป๋องใส่ตีนไก่เดี๋ยวคุณแม่ก็จัดให้นะคะ ผักเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้เราจะต้องมากินผัก กันเยอะๆเพื่อให้ได้คุณประโยชน์ ผักใหม่ๆเยอะแยะที่ Wimol ไม่เคยทาน Wimol ก็จะลองทานดู อร่อยค่ะลองชิมดูแล้วค่ะอร่อยมากเลย อย่างเช่น อะไรนะผักขะแยงใช่ไหมคะ แล้วก็ อะไรนะใบบัวบก แล้วก็ผักชีลาว Wimol ก็ไม่ค่อยมาทานเพราะ Wimol อยู่ภาคกลางจะไม่ค่อยทานผักอะไรที่มัน หลากหลายอะค่ะ เป็นบางอย่างที่ทานแต่ว่าไปชิมแล้วอร่อยมากๆค่ะ และได้ประโยชน์ด้วย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะคะกระชายตะไคร้พริกแห้ง กระเทียมหัวหอมนะคะ แล้วก็ ปลากระป๋องผักชีลาวต้นหอมนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ไก่ ตีนไก่ที่ Wimol ต้มไว้เปื่อยๆแล้วค่ะ แล้วก็หั่นสองท่อนแล้วก็ อะไรนะคะ เลือดไก่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ Wimol ก็จะใส่ พริกแห้งลงไปก่อนนะคะ พริกแห้ง แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เพื่อจะตำง่ายๆค่ะ พอพริกแห้งค่อนข้างจะ ละเอียด Wimol ก็จะใส่ ข่าลงไปนะคะ ใส่ข่ากับ ตะไคร้นะคะ น้องแมวไปไกลๆลูก น้องแมวไปไกลๆแม่ทำกับข้าว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ต่อไป Wimol ก็จะใส่กระชายนะคะ กระชายใส่เยอะๆหอมดี ชอบมากเลยกลิ่นของกระชาย รู้สึกว่า Wimol จะหยิบครกมาผิดนะเนี่ย หยิบครกอันเล็กมา ต่อไปก็จะใส่หัวหอมกับกระเทียมนะคะ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ พริกแกงเยอะเลย แกงหม้อใหญ่ค่ะ ค่อนข้างจะละเอียดแล้วค่ะ ถ้าเป็นน้ำยาปลา น้ำยากะทิวิมลก็จะ ตำแค่หยาบๆแล้วก็เอาไป กรองอีกครั้งหนึ่ง แต่เนี้ยวิมลว่าจะไม่กรองนะคะ เพราะจะตำให้ละเอียดแล้วก็ ใส่ไปเลยไม่ต้องกรอง จะได้กินเนื้อสมุนไพรกรุบๆกรุบๆอร่อยดีค่ะ ปลากระป๋องส่วนหนึ่ง Wimol จะมาตำกับพริกแกงนะคะ Wimol จะใช้ เหมือนกับที่ Wimol ทำน้ำยา กะทินะคะ คือตำปลาให้ละเอียด ก่อนลงนำไปแกงค่ะ ไม่รู้ว่าคนอื่นจะทำยังไงนะคะ แต่ Wimol ก็ขอทำสูตรเหมือนสูตรน้ำยาป่า น้ำยากะทิอะค่ะ Wimol ก็จะตำให้ละเอียด แต่อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยว Wimol ก็จะ ใส่เป็นแบบชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องละเอียดมาก วันนี้เพื่อความเข้มข้นของ น้ำยา ของน้ำแกงอะค่ะ ตำแค่นี้ค่ะ ก็ตักใส่จานเลย เตรียมไปแกง กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เลอะเทอะไปหน่อย เพราะว่า Wimol หยิบ ครกผิดมาค่ะ หยิบครกเล็กมา บ้าน Wimol มีครกหลายขนาด หยิบผิดมาขี้เกียจเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวต้องล้างเยอะๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปแกงกันเลย เดี๋ยวใส่น้ำกันเลย อันนี้แกงหม้อใหญ่เลยค่ะ เปิดแก๊ส หนูไม่เอาลูก ไม่เอานะคะ น้ำเดือดแล้ว Wimol ก็ใส่ พริกแกงลงไปเลย ไม่รู้ว่าคนอื่นทำยังไงค่ะ แต่ Wimol ทำ แบบนี้ค่ะ ข้นดีจังเลย เดือดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมันก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปหน่อย ไม่หน่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ เพราะว่า น้ำยาต้องใส่น้ำปลาร้าเยอะๆ จะหอมอร่อย ใส่ขาไก่กับเลือดไก่ลงไปเคี่ยวเลยเนาะ เพื่อความนุ่ม เพื่อความ น้ำแกงจะเข้าเนื้อ เนื้อไก่กับเนื้อ เลือดไก่ หุยน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยว Wimol จะใส่กระชายหั่นลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความหอมของกระชายอีก Wimol ชอบกินกระชาย หุยน่าทานน่ะ เดี๋ยวจะใส่เนื้อปลาหยาบๆลงไปหน่อยนะคะ เมื่อกี้ Wimol ตำให้ละเอียด น้ำแกงเขาข้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่หยาบๆไปหน่อย โอ้ยหอม หอมกลิ่นน้ำปลาร้านะคะ หอมมากๆเลย เดือดแล้ว เราไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เพราะว่า Wimol เคี่ยวตีนไก่จนเปื่อยแล้วค่ะ ตีนไก่เปื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยว Wimol จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ Wimol จะใส่พริก ขี้หนูนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลาว ใส่หัวหอมต้นหอมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คอยลูกกลับมาและทานพร้อมกันค่ะ หอมกรุ่นเลย